อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกูขอ ด่าหน่อยละกัน <laughs> ส้นตีนนะครับ KVM เนี่ยมันเป็นอย่างเดียวนะเว้ยที่ผมอะ ยังมันอยู่สำหรับในการเล่น ROX นะครับผมแต่ลง KVM ไอสัตว์แม่งยังเสือกเสลอใช้บั๊กกันอีก กูเข้าใจนะครับว่ามันเป็นบั๊กของเกมแต่ว่า มันทำให้กูแบบไม่มันไงแล้วก็ไม่สนุกไงทั้งๆที่พวกมึงเนี่ยของก็ดีของก็แรงนะแต่ยังเสือกทะลึ่งใช้กันอีกไอ้บั๊กเหี้ยเนี่ยแล้วหลังจากคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วกันว่าที่กูลง KVM เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ใช้กันสนุกเลยไอ้เหี้ย แต่ว่าถ้ามึงมันก็ใช้ไปเถอะกูห้ามไม่ได้แล้วเดี๋ยวคลิปเนี้ยหลายๆคนก็งงว่า มันบั๊กยังไงมันมีวิธีทำยังไงไอ้เหี้ยมันสามารถทำได้แบบไหนบ้างเดี๋ยวกูจะ ทำคลิปเนี่ยให้หมดเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่มึงจะไปรับชมกันนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม สำหรับใครที่จะเติมเงิน ROX Next Generation ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญเนี่ย Richman ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมสนใจยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้ได้แล้วกัน ไปจุบจุบ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่ไอสัตว์เลี้ยงส้นตีนเนี่ยนะครับโปลิงฟ้าเฮียเนี่ยนะครับผมอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงวะเฮีย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอ้เฮียหน้ามายังไก่ตัวหานั่นน่ะไอตัวเขมือบอะนะครับผมเนี่ยไอโปลิงฟ้าโง่ๆตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผม ผมอะไม่มีหรอกนะครับผมไม่ให้ไอ้พวกเพื่อนผมเนี่ยที่มันมีเนี่ยแคปมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงก็คือตัวเฮียนี่แหละไอ้โปลิงสลัมส้นตีนเนี่ยนะครับผมก็ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างมันสามารถอมได้นะครับผมแล้วบั๊กเฮียเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเป็นมาตั้งแต่เพียวนี่แหละซึ่งกูก็ไม่เข้าใจทำไมมึงถึงไม่แก้ที่ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยมึงแก้ดีเหลือเกินนะครับแก้ไวแก้เร็วแต่เรื่องเหี้ยๆเนี่ยปล่อยคาหมด แล้วเนี่ย เวลามึงอมเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดนะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับผู้ใช้แล้วมันก็จะปฏิเสธสถานะด้วย นะครับ เห็นไหมปฏิเสธสถานะอีกสี่วิก็คือหมายความว่าหลังจากที่ไอตัวเขมือบส้นตีนเนี่ยมันไปเขมือบใครสักคนหนึ่ง พอมันปล่อยออกมาปุ๊บมันจะเป็นลูกแก้วส่งมาฟ้าบปึ้งพอมึงก็จะได้ buff แป้งขึ้นมาก็คือ ฟื้นคืนเลือดเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี และที่สำคัญเนี่ยในสี่วิเนี้ยมึงโดน stun ก็ไม่เป็นไรมึงโดนแช่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแม่งก็ bug กันสนุกสนานเลย หลายๆคนก็งงอีกไอ้เหี้ยแล้วมัน bug ยังไงวะพี่ นี่เดี๋ยวกูทำให้ดูนะครับมึงไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงก็เอาแม่งให้สนั่นเซิร์ฟไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยแค่นี้แหละนะครับมึงมาดูคลิปแรกนะครับกูจะเปิดให้เลยนะครับ อ่ะผมลองเลยผมให้เพื่อนเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้มันแดกตามปกติเนี่ยหนึ่งสองสามเห็นปะประมาณสามวิถึงสี่วิแล้วมันก็จะปล่อยคาย buff ออกมานะครับพอมันคายเราออกมาเนี่ยไอตัวผู้ใช้เนี่ยมันก็จะได้ buff ต่อมาครับวิธีที่มัน bug ทำยังไงครับมึงดูนะมันจะประมาณเกือบสิบวินะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้มันยิงอีกรอบหนึ่งแล้วให้มันแดกแล้วกด buff เนี่ยนะครับผม ยิงไป ยิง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 ปั๊บ โอเคแดกแล้ว นี่ stop ตรงนี้ก่อน วิธี bug มันทำยังไงรู้ไหมครับ ก็คือมันให้เอาไอ้ตัวสลัมเนี่ยนะครับผมหรือไอ้สไลด์ไซเฮียอะไรก็แล้วแต่มึงเนี่ยที่มึงเรียกกันเนี่ยนะครับก็พอมึงมันแดกมึงปุ๊บให้มึงอ่ะกดปิดสัตว์เลี้ยงตัวนี้ เออแค่มึงคลิกไอสัตว์เลี้ยงโปลิงเหมือนเนี่ยของกูเนี่ยเป็นสีโปลิงเนี่ยสีชมพูใช่ไหมทางซ้ายบนเนี่ยมึงก็แค่ปิดมันเว้ยในจังหวะที่มึงเขมือบอ่ะพอมันเขมือบปุ๊บแล้วมึงก็กดปิดเพะ แค่นี้แหละแล้วมึงดูนะ เนี่ยมึงดูเดี๋ยวกูยังไม่ออกมาเลยจนบัดเนี้ย ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรอยู่พวกมิตินั้นน่ะไอสัตว์กระโดดตีลังกาเล่นอยู่มั้งไอเหี้ยข้ามเขาไม่รู้กี่ลูกแล้วนะครับผมแล้วเนี่ยกูโดนอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเวลากูลง เค วี เอ็ม ตอนนี้กลายเป็นว่าพระกับตัวแผงหลังนะเว้ย อ่ะกู หยุดคลิปนี้ไว้ก่อน กลายเป็นว่าตอนเนี้ยไอ้พวกพระวิสาที่คอยกันพระกันอะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่ทุกตี้แต่กูบอกเลยว่าส่วนใหญ่ใช้ทั้งนั้นแล้ววิธีดูมันดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยกูจะลงคลิป เค วี เอ็ม Full Option ให้มึงดูกันละกันว่า มันเป็นยังไงใครบ้างไอ้เหี้ยที่แม่งใช้กันนักหนาเนี่ยแต่กูบอกเลยแม่งใช้กันสนั่นหวั่นไหวเลย แล้วมึงก็รีบแก้ซะเพราะว่าโหมดที่มันที่สุดเนี่ยของเกมเหี้ยเนี่ยก็คือ อาร์ โอ เอ็ม สำหรับกูในตอนนี้ อาร์ โอ เอ็กซ์ ไม่ใช่ อาร์ โอ เอ็ม ดิเหี้ย ก็คือ เค วี เอ็ม นะครับโหมด เค วี เอ็ม ในเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ ที่มันยังพอมันและมันยังมีคุณค่าที่ให้เล่นอยู่บ้าง เออแค่นี้ ถ้ามึงไม่เรียกว่าบั๊กอีกนะ มึงก็ไปถามปู่มึงเลยไอ้เหี้ยว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าบั๊กอีกอะนะครับผมดังนั้นนะครับมึงจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะครับมึงก็ เอาตามที่แบบว่ามึงชอบอะ มึงสะดวกเลยนะครับ แล้วมันมี option อีกครับมึงรู้ไหมว่าการที่โปลิงกินเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยตามปกติแล้วมักจะเข้าใจว่าเฮ้ย พอโปลิงมันฮุบไปแล้วเนี่ยมึงจะไม่สามารถโจมตีได้แต่บั๊กเฮียเนี่ยสามารถทำให้โจมตีได้ด้วยครับ วิธีถามว่าทำยังไงนะครับผมจะอธิบายก่อน มึงเห็นนี่ไหมทางขวาล่างเนี่ยนะครับไอ้ปุ่มเป้าหมายเนี่ยที่กูกดคลิกคลิกให้ดูเนี่ยทางขวาล่างเนี่ยดูนะที่เป็นควันควันสีชมพูมาเนี่ยปุ่มนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถใช้ล็อกเป้าหมายได้ ก็คือหมายความว่า พอมึงให้ไอ้ลูกน้องเนี่ยไอ้สลัมส้นตีนเนี่ยแดกมึงปั๊บ แล้วมึงก็กดปิดปุ๊บมึงติดบั๊กปั๊บแล้วมึงก็กดปุ่มเฮียเนี่ยครั้งหนึ่งมันจะล็อกเป้าตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับพอมันล็อกเป้าตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วเนี่ย มึงทำการโจมตีมันได้เลยครับทั้งๆที่มึงยังอยู่ในไอ้ห้วงมิติเฮียนั่นน่ะที่มึงตีลังกาข้ามเขาไม่รู้กี่ลูกอยู่อ่ะเออในขณะที่มึงอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะแล้วพวกแม่งก็ลุมระยำตำบอลมึงได้หมดเลยนะครับผมจัดมึงทุกวิถีทางนะครับจนกูเนี่ยโผล่หน้าออกมาทีนึงเนี่ยกูเกือบจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงเอาง่ายๆเลย ไอ้บัฟไอ้บัฟที่แบบว่าไอ้พีโอนี่ส้นตีนนั่นน่ะที่มึงไปสุ่มกันมาเป็นล้านๆนั่นน่ะยังกระจอกกว่าไอ้สลัมเหี้ยนี่อีกแล้วซึ่งถ้ากูจะซื้อเนี่ยกูก็ซื้อได้ง่ายๆเหมือนขี้แค่เอาเหรียญไปแลกมานะครับผมแต่ว่า มึงใช้เนี่ยมึงไม่ได้ใช้กันตัวเดียวนะ ตอนกูลง เค วี เอ็ม เนี่ยมึงถึงกับสลับกันใช้เลยแหละไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาข้างปั๊บมึงเปิดโป๊ะยิงเพะให้อมอมเสร็จปิดไอ้เหี้ย พอจบไป combo แรกปุ๊บกูไม่ตายมึงมาอีกครับไอ้เหี้ยมึงอีกตัวหนึ่งวิ่งมาปุ๊บเปิดสลัมแดกฮุบไอ้สัตว์แล้วก็กดปิดทำบั๊กเหมือนเดิมแล้วก็ยิงกูทั้งๆที่กูยังเป็นไอ้เหี้ยวุ้นส้นตีนนั่นน่ะอยู่เฉยๆอ่ะ โดยที่กูแบบ ไม่สามารถทำหาอะไรได้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำได้จริงเหรอวะพี่ในขณะที่มึงเนี่ยกำลังอยู่ในห้วงมิติเวลาอยู่อ่ะมึงไปดูอีกคลิปหนึ่งไป นี่นะครับตัวเดิมให้เหี้ยพึ่งหลวงลองยิงกูดูนะครับผมยิงไปครับ เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยคือจะให้มันอมแล้วบั๊กพอบั๊กเสร็จยิงด้วย เนี่ยนะครับไอ้เหี้ยนี่ยังกดยิงไม่คล่องนะครับผมจริงๆเนี่ยคือมันอะมัวแต่เอามือคลิกนึกออกป่ะ อ่ะดูนะครับ อ่ะผมย้อนให้อีกทีย้อนให้อีกทีดูนะย้อนอีกทีขออีกทียิงปั๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงเมื่อกี้เนี่ยคือกดปิดครับ พอกดปิดสลัมปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ยังขึ้นอยู่เห็นป่ะยังขึ้นว่ากูทำอะไรไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่กูอยู่ในห้วงมิติเวลาไหนมาดูแม่งวาร์ปกูไปไอ้สัตว์ไม่รู้โดนดีดนิ้วมั้งนะครับ ปึ๊บเนี่ยแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยกดปุ่มที่ผมบอกก็คือไอ้ปุ่มล็อกเป้าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่มึงเป็นตัวโจมตีนะมึงกดปุ่มล็อกเป้าปุ๊บมันจะคลิกเข้ามาตรงที่ตัวกูทันทีเลยโดยที่มึงไม่ต้องมานั่งเอาเมาส์จิ้มเลยนะครับมึงใช้ปุ่มล็อกเป้าเอานะครับแล้วมึงก็จะทำการยิงกูได้อย่างนี้ครับทั้งทั้งที่กูยังอยู่ในห้วงมิติอ่ะมึงก็ยิงกูได้ นะครับผมดังนั้นมึงสลับกันใช้ไม่ต้องเล่นแล้วไอสัตว์นั่นแหละก็คือกูไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยกูก็ยืนแม่งอยู่เงี้ยแหละปล่อยให้แม่งยิงกันไปนะครับก็แม่งคงมันนะนะครับแต่ว่าบางทีมันก็มีนะ เออบางทีแบบในกลุ่มเพื่อนมันก็แบบมันก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนมันทำเพื่อนมันใช้ไอ้เหี้ยแล้วก็เสือกไม่บอกเพื่อนด้วยนะไอ้สัตว์เก็บไว้ใช้คนเดียวก็มีประเภทนี้ก็มีหรือบางทีก็อาจจะรู้แล้วก็ทำเป็นแบบว่าไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันใช้อโน innocent ไอ้สัตว์ง่ายๆเลยนะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับกูเอามาทำให้มึงดูแล้วนะครับแบบชัดๆเลยนะครับว่ามันเป็นบั๊กเจ้าตัวแดกไอตัวแดกเหี้ยเนี่ยนะครับผมกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแก้ชาติไหนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นตั้งแต่พีโอนี่แล้วนะครับจนบัดเนี้ยจนไอ้สลัมต้นตีนเนี่ยมันก็ไม่เห็นแก้นะครับกูก็ไม่รู้ว่าเพราะแก้ไม่ได้หรือว่า มึงจะบอกว่าเป็นเทคนิคมึงอีกสินะ หรือมึงอาจจะบอกว่าเป็นที่เทคนิคมึงอีกไหวพริบมึงไอ้ควยเอ้ยเข้าใจได้ง่ายมากไอ้เวรมันก็แค่นี้แหละนะครับผมก็ตามนี้ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมมึงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่นะครับที่โลกหน้าครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ